อย่างที่บอกครับการที่เรารู้ว่ามันจะเกิดบางอย่างแล้วเราเตรียมตัวก่อนอันนี้เราเรียกว่าการวางแผน
อืม
แต่ถ้าเราไม่รู้เลยแล้วเราค่อยไปทำนั่นคือการแก้ปัญหาด้วยประสบการณ์ของทั้งระบบ Direct Injection และเรื่องติดแก๊สอย่างที่เรามีอยู่ประมาณ 13-14 ปีเรื่องอุปกรณ์ที่เราพูดไปทั้งหมดเนี่ยมันเอามาแก้กลไกหลายๆอย่างมากอันนี้คือจุดแรกเลยที่จะเปลี่ยนระบบเรื่องพวกนี้ดังนั้นการ
อืม
maintenance เรื่องนี้ต่ำมากนะครับมันไม่มีการเสียหายอะไรเลยและบวกกับรถที่เป็นเครื่องยนต์ระบบ
อืม ครับ
Direct Injection เนี่ยส่วนมากมันจะมีแค่ระบบ
อืม
วาล์วเฉยๆซึ่งในระบบตัวเนี้ย มันไม่ได้ทำให้วาล์วมันยันจากทุกรุ่นที่ทำไปมันจะเป็นไฮดรอลิกวาล์ว
อืม ครับ อืม
หมดแล้วเหลือตัวเดียวคือหัวฉีดน้ำมันจะมีปัญหาเรื่องการตันแต่ปัญหานั้นไม่ได้เกิดจากแก๊สครับแมนปัญหานั้นเกิดจาก ชาติกำเนิดที่เขาเป็นอยู่ในห้องเผาไหม้มันจะมีเขม่าไปเกาะข้างนอกรถไม่ติดแก๊สเรื่องนี้ก็เจอไม่ใช่เราบอกว่าพอเจอนี้เราจะไม่ได้บอกมีวิธีแก้เราถึงบอกว่ามันมีนะน้ำยา Injector Care
อืม
ที่จะเข้ามาล้างพวกนั้นและป้องกันไม่ให้เรื่องนั้นมันเกิดดังนั้นปัญหาที่เรารู้ว่ามันจะเกิดเราไม่ได้เรียกว่าปัญหา
อืม
แต่การติดตั้งที่ถูกต้องการ maintenance ที่ถูกต้องซึ่งมันจะอยู่ในระบบตรงนี้ผมคิดว่าไม่ใช่ปัญหาตรงจุดนั้นครับ ราคาที่ติดตั้งอยู่ในประเทศไทยถือเป็นราคาที่ถูกกว่าที่ยุโรปมากนะครับ
อืม
แต่ว่าอาจจะด้วยราคาที่ของยุโรปมันราคาค่อนข้างสูงหลายอย่างและเรื่องค่าแรงเขาค่อนข้างแพงดังนั้นสิ่งที่เราทำตรงนี้ครับ ความคุ้มค่ามันอยู่ที่ราคาน้ำมัน วันนี้ระบบรถเทคโนโลยีไล่ทำให้มันประหยัดขึ้นแต่ในทางกลับกันในสภาวะที่เราเจอราคาน้ำมันอยู่ระดับ120เหรียญต่อบาร์เรลไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นจุดคุ้มทุนของการติดตั้งแก๊สเนี่ยผมอยากให้ทุกคนคำนวณแบบนี้ครับ
ครับ ครับ อืม
น้ำมันพี่วิ่งกี่กิโลลิตรก็แล้วแต่นี่คือสมการแรกที่คุณต้องรู้นะครับระบบแก๊สเนี่ยจะเอา
อืม
0.9 คูณเข้าไป 0.9 คือมันมีค่า density มันมีค่าพลังงานความร้อนของค่าล้อซึ่งแก๊สต้องจ่ายมากกว่าประมาณ
ครับ
10% ถ้าจูนดี 10-15% ดังนั้นน้ำมันวิ่งกี่กิโลลิตรเอา 0.9 คูณเข้าไป
อืม
พี่จะได้จำนวนแก๊สเป็นกิโลลิตร
ครับ
มันจะหายลงมา 10% ถ้ารถวิ่ง
ครับ
10 กิโลลิตรเอา 0.9 คูณแก๊สเหลือ 9 กิโลลิตร
ครับ
นะครับตอนนี้เอาราคาแก๊สหน้าปั๊มไปตั้งเช่น 12 บาท
อืม
12 บาท 50 ตังค์13 บาทบางทีใต้อาจจะแพงนะครับอันนี้ก็สามารถเอามาหารได้มันจะออกมาเป็นราคาต่อกิโลณราคาน้ำมันตอนนี้ที่เบนซิน
อืม
95 อยู่ที่ประมาณสัก 35 รถที่เป็นระบบ
ครับ
Direct Injection เนี่ยส่วนมากจะแนะนำให้ใช้ของแก๊สโซฮอล์95 เป็นหลัก
ครับ
ตอนนี้ผมคิดว่ามันถูกกว่ากันถึง 3 เท่าครับแมน
อื้อฮือ
ถ้าใช้รถแค่100กิโลต่อวันอย่างเช่นตัวอย่างบางคันวิ่งอยู่4บาท50ตอนนี้เหลืออยู่แค่บาท30ตังค์
อืม
เร็วๆนี้นะครับหลายๆคนคงจะได้ยินข่าวเรื่องของราคา LPG ที่มันกำลังจะขึ้น
อืม
ตัวนี้มันจะขึ้นไปเต็มที่แค่60ตังค์ต่อลิตร
ครับ
ตัวเลขมันอาจจะดูว่า3บาทมันเป็นต่อกิโลอาจจะดูว่าเยอะมันจะขึ้นอีกอาจจะไม่เกินอยู่แค่
อืม
1.8 บาทเท่านั้นเอง
ครับ
ดังนั้นยังไงซะในราคาแบบนี้มันถูกกว่ากัน 3 เท่าครับแมน
อืม
ถ้าวิ่งวันละ 100 กิโลนะครับมันประหยัดเงินให้ได้วันละ
อืม
200 กว่าบาทกับ 300 บาท
อือหือ
คือจะเหลือเป็นหมื่นในราคา
อืม
50,000 กว่าบาทเนี่ยถ้าคนวิ่งเยอะมาก
ครับ
150 โล
ครับ
มันก้าวเข้าสู่ยุคเมื่อ 8 ปีที่แล้วคือติดแก๊สเสร็จ
ครับ อ่า
3-4 เดือนคืนทุนแล้วครับแมน
อืม
หลายๆคนรอราคาน้ำมันบางคนลนบางคนมี
ครับ ครับ
ในสภาวะตอนนี้มันไม่ใช่ว่าอยากจะติดได้แล้วจะมีของนะครับทุกสิ่งอย่างขาดหมด
ครับ ครับ
ผมแนะนำว่านี่คือวิธีการเดียวที่เราสามารถประหยัดมูลค่าของครัวเรือนได้
อืม
เรื่องรายจ่าย
อืม
ด้วยการกำหนดด้วยน้ำมือเราเองไม่ต้องไปรอวัดผลว่าจะไปซื้อหุ้นจะไปซื้อบิตคอยน์
อืม อืม
อันนี้คือสิ่งที่เหลือเงินเข้ากระเป๋าทุกวัน
เราลองใช้แก๊สแบบนี้เพื่อประหยัดเงินมากขึ้นกว่าเดิมด้วย100,000 กิโลนี่ประหยัดไปได้เยอะมาก
ใช่ครับอย่างล่าสุดของที่วิ่งของMGGS
โอ้โห
นะครับ
อ่า
ถ้าวิ่งแสนโลเขาประหยัดเงินไปเกือบ 250,000 ถึง 300,000 ครับแมน
เนี่ย
แล้วก็หัวใจสำคัญของการติดตั้งแก๊สเนี่ยมันเสียเงินเป็นก้อนแต่ทุกคนจะเก็บเงินเป็นก้อนมาเพื่อติด
อืม
แต่ตอนนี้พอเราเอาเข้ามาควบรวมกับระบบแพลตฟอร์มที่นิวกาลาสร้างให้อู่ทั้งหมด
ครับ
คุณจะสามารถผ่อนได้แล้วสินค้ายานยนต์เรื่องติดแก๊สผมบอกว่ามันไม่ใช่สินค้าฟุ่มเฟือย
อืม
มันไม่ใช่อิเล็กทรอนิกส์ ECU โทรศัพท์หรือมือถือหรืออะไรที่มันมาแล้วราคามันตกคือถ้าพี่ซื้อวันนี้พี่ผ่อน
ครับ
6 เดือนพี่ผ่อน 10 เดือนดอกเบี้ยมันอยู่ 0.8% อย่าไปใส่ใจเพราะอะไร ดีไม่ดีนะครับหลายคนใช้วิธีแบบนี้แล้ววิ่งอีก 30 วันแต่เงินในประหยัดเขาเอามาหยอดกระปุกจ่ายได้เลย
ถูก
คือมันอยู่ที่วิธีคิด จริงๆคือทุกรุ่นในโลกที่เป็นเครื่องยนต์ Direct Injection เนี่ยสามารถติดตั้งได้แล้วนะครับแต่ว่าคราวนี้
อืม
หลายๆคนถามเข้ามาแต่สิ่งที่เรากำลังจะมอบส่งต่อให้อู่ทั้งประเทศทำคือรุ่นที่หงทองเคยทำไปแล้วทั้งหมด น่าจะประมาณเกือบ10 กว่ารุ่นที่อยู่เป็นรถตลาดในบ้านเรานะครับถ้ายกตัวอย่างไล่ลำดับตั้งแต่สมัยก่อนที่เราทำมาตั้งแต่
ครับ อืม อืม
7-8 ปีก็คือจะเริ่มตั้งแต่ Ford Focus
อืม
2.0 GDI เลย
อืม
นะครับแล้วก็จะเป็นพวกตระกูล Ford Focus
ครับ
Ford Fiesta ที่เป็น EcoBoost ทั้ง
ครับ
1.1.0 แล้วก็ 1.5 นะครับในตระกูล Mazda ไล่มาทุกรุ่นเลยนะครับตั้งแต่ CX-5 เครื่อง 2000 CX-5 เครื่อง 2005 นะครับมี CX-30 Mazda 3 ตัวตะกาย Skyactiv ทั้งหมดนะครับจริงๆรวมไปถึงตัวใหม่ที่กำลังจะออกคือ Mazda 6 ด้วยนะครับที่เป็นเครื่องยนต์ Direct Injection ในตระกูลถัดมาจะเป็นตัวเกี่ยวกับเรื่องของนิสสัน
ครับ
ในตระกูลนิสสันตอนนี้มีรถที่เป็น Direct Injection ตัวเดียวคือ เป็นเทียน่า 2.0 นะครับไล่มาที่ Toyota ครับตอน Toyota เนี่ยตั้งแต่ปี 2015 เนี่ยตัวนี้นิยมและใช้กันเยอะมากแล้วก็ถูกใช้ไปในภาคขนส่งแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของอุตสาหกรรมการบินโรงแรมพวกนี้ใช้เยอะมากนะครับแล้วเราทำไปเยอะมากเลยตัวนี้เนี่ยตั้งแต่ปี 2015 ปลายปีขึ้นมาเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ D4S นะครับจนมาถึงปี
อืม
2018 2019 นะครับ Toyota เปลี่ยนทั้งหมดในตระกูลของ Camry เป็น Direct Injection หมดเลยจนถึงปัจจุบัน
อืม
2022 เลยนะครับ
ครับ
เป็น 2.5 ก็เป็นเครื่องยนต์ Direct Injection แล้วก่อนหน้าไม่ใช่
อืม
Direct นะครับ
อืม
ตอนนี้เป็นเครื่องยนต์ Direct Injection แล้ว บวกกับที่เป็นไฮบริด 2.5 ไฮบริดก็สามารถติดตั้งได้ครับ
ประหยัดขึ้นกว่าเดิมแน่นอน
ใช่ครับ Toyota ไล่เลียงรอในเรื่องของทั้งยาริสทั้งอัลติสคืออย่างที่บอกครับแมนโลกเปลี่ยนเป็น Direct Injection หมดแล้ว
ครับ ครับ
นะครับเทคโนโลยีบ้านเราจะช้ากว่าเขาอยู่ที่ประมาณ 5 ปี
อืม
นะครับที่เมืองนอกทุกรุ่นเป็น Direct Injection หมดแล้ว ต่อมาที่ตระกูล Honda ครับเริ่มเปิดมาที่ตัว
ครับ
Honda Civic FK ตัวที่เป็นเทอร์โบนะครับจะเป็นเครื่องยนต์
อืม
Direct Injection
ครับ
ตัวที่ 2 ที่ตามมาแล้วเพิ่งเปิดตัวก็จะเป็น Honda Accord ที่เป็นเครื่อง 1,500 เหมือนกันนะครับอีกตัวหนึ่งคือ
อืม อืม
City 1.0 Turbo ก็เป็น Direct Injection แล้ว คือมันจะไป Direct Injection หมดเลย อันนี้ก็ใน
อืม
part ที่ติดตั้งได้เลยตอนนี้ที่อู่สามารถติดตั้งได้นะครับก็อู่แถวที่คุณรู้จักเนี่ยลองสอบถามกันเราจะเอาเทคโนโลยีนี้มอบให้เขาด้วย
อืม ครับ อืม
ถัดมาเนี่ยในตระกูลเบนซ์เนี่ยครับเบนซ์เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ที่เป็น M271 M270 ไล่มาตั้งแต่ปี 2012 เป็น Direct Injection หมดทุกรุ่นแล้ว
อืม
นะครับแล้วก็ในประเทศไทยติดตั้งในตัวที่เป็น 4 สูบก่อน
ครับ
เครื่อง 1,800 อาจจะเป็น E 200 E 220 E 250
ครับ
นะครับที่เป็นGDI เป็น CGI ทีนี้หัวใจสำคัญเลยของตระกูลเบนซ์เนี่ยมันคือได้หมดนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือถัดมาจะเป็นพวกตระกูล BM อันนี้ยุโรปทั้งหมดเป็น
อืม
Direct Injection หมดตั้งแต่ปี 2012มาหมดเลย
อืม อืม
บางตัวอู่สามารถติดตั้งได้ บางตัวต้องเราจะมาทำ Work Instruction แล้วกระจายให้อู่ ดังนั้นเป้าหมายที่เรากำลังจะทำคือ
อืม
Audi Hyundai มันได้หมดแล้วนะครับ
อืม
วันนี้แหละที่เราใช้คำว่าจุดเปลี่ยนมาตรฐานวงการแก๊ส
อืม
ในเวลา 3-4 ปีเนี่ยเราก็ซุ่มสร้างแพลตฟอร์มขึ้นมาตัวหนึ่งเรียกว่า New Garage
อืม
มันจะทำให้ลูกค้าเข้าถึงการชำระเงินหรือการผ่อน
อืม
และอู่ทุกอย่างจะเปลี่ยนตัวเองขึ้นไปอยู่ในระบบอุตสาหกรรมของยานยนต์เพื่อให้ทุกคนได้เดินต่อ
อืม ครับ
นะครับตรงนี้ผมชื่นชมร้านแก๊สทุกร้านที่อยู่ในประเทศไทยนะตอนนี้
อืม
ทุกร้านเป็นร้านที่ดีหมดครับแมนเพราะว่า
อืม ครับ
4 ปี 5 ปีที่ผ่านมาการติดตั้งแก๊สไม่ได้มีกำไรอะไรแต่ทุกคนที่อยู่เนี่ยเขาอยู่เพื่อดูแลลูกค้าเอา
อืม อืมอืม
ดังนั้นผมมองว่าอู่ที่อยู่ปัจจุบันคืออู่ที่มาตรฐานทั้งหมดครับแมนสมัยก่อนเนี่ยหลาย
ครับ
ๆ ปีก่อนเนี่ยลูกค้าจากทั้งประเทศโทรมาหมดครับแล้วก็ยิ่งชั่วโมงนี่ครับแมนเราสัมผัสได้ว่าที่เขาโทรมาคือนะแต่ละคนโดนค่าน้ำมันที่ราคาค่อนข้างสูง อย่างที่ผมบอกฮะวันที่เทคโนโลยีนวัตกรรม แล้วก็เวลาจังหวะที่มันถูกที่ถูกเวลา VSI DI 3 จะทำให้ผมได้ทำในสิ่งที่ผมอยากทำตั้งแต่ตั้งใจไว้ตั้งเมื่อ 7 ปีที่แล้ว นี่คือการจะส่งมอบไปให้อู่ที่ติดตั้งแก๊สแบบทั้งประเทศ
อืม
ส่วนวิธีการพี่ๆถามได้เลย
อืม
นะครับว่าร้านไหนก็แล้วแต่ผมคิดว่าต่อไปก็จะต้องเป็นมาตรฐานของ 1 ชุดที่อยู่ในร้านเขาพี่ๆถามเขาได้เลย
อืม
และถ้าเกิดเขายังไม่ได้เข้าใจในระบบส่งวิดีโอตัวนี้ ให้เขาดู
อืม ครับ
นะครับแล้วก็เราไม่ได้ปิดกั้นใครเลย เพราะเราทำทุกสิ่งให้ง่ายซะจนมันเป็นมาตรฐานเดียวกันแล้ว
ครับ
Work Instruction ที่เราทำทั้งหมดในรถแต่ละรุ่นที่จะส่งมอบเนี่ยต้องได้มาตรฐานเดียวกัน
อืม
เท่านั้นนะครับเรื่องนี้ผมคิดว่าติดได้ตามร้านแก๊สที่พี่รู้จักได้เลยแต่มีปัญหาปรึกษายังไงโทรมาปรึกษาเราก่อนก็ได้แล้วก็ให้เขาติดต่อเรามาก็ได้ครับ
อืม อืม อืม